ตอนนี้กำลัง คั่วจิ้นหมาอยู่นะครับเนี่ย หมูหมู อ๋อหมู สวัสดีครับต่อ Kon Khon Pla มาอีกแล้วนะฮะ พอดีว่าพวก แก๊งเสือร้ายหมายแตกนะฮะวันนี้ไปลงแม่สารกันนะฮะ ตอนเช้าผมก็อบรมตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าละ ก็ไม่เป็นไรนะฮะคิดว่าน่าจะตามไปทันอยู่เดี๋ยวลองไปดูว่า พวกแก๊งเสือร้ายหมายแตกเนี่ยมันได้ปลากันบ้างหรือยังนะฮะเดี๋ยวผมก็จะตามไปด้วย ติดตามกันนะครับวันนี้ผมจะ ตาเขียวหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าลงเที่ยงเนี่ยปลามันจะแดกสักกี่ตัวนะหรือว่าจะปามก็ไม่รู้นะตามชมกันนะครับ มาแล้วครับโอ้โหแม่สารอ้าวลืมเอาหางเสือลงหมุนจิ้วจิ้วเลย อ่ะไป อ่าบรรยากาศแม่สารนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะ ไม่น่าจะร้อนเท่าไหร่นะอ่าแต่ก็อย่างว่ามีหมอกควัน นะมีหมอกควันอยู่ ครับ ตามชมกันดูนะครับ ไม่โดนครับไม่โดน กัดแล้วนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยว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 นี่แหละมีนี่แหละมีแหละ มีนี่แหละมีนี่แหละ โดนครับ แป๊บนึงนะ โดนครับ
โอเค โอ้ ตัวแรกมาแล้ว โอ้ย รอดนะครับ โดนครับ ตัวอะไรครับ งัดอย่างเดียวครับ งัดอย่างเดียวอ่าช่อนครับช่อนโอ้ช่อนแม่สาร เฮ้ย นี่ไม่ได้หักเลือดโอ้โห ช่อนมาแล้วนะครับช่อนมาแล้ว จะเอจะเอ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย สองทีแล้วนะสองทีแล้วนะ สักไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบสมบูรณ์ โอ้น้องห่างแบบนี้น้องจะอะไรเนี่ย โอเค ได้นะ อึดหน่อยนะลูกอึดหน่อย นี่ไงบอกแล้วอึดหน่อยนะลูก อึดหน่อยนะลูกอึดหน่อยหน่อยหน่อย ไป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  ช่อนครับช่อนโอ้โหงัดขึ้นเรือ บอกแล้วว่าให้อึดหน่อยนะลูกอึดหน่อยนะลูก <laughs> อึดหน่อยนะลูกฮะไซส์ศอกนะครับไซส์ศอก ตัวเฮียอะไรเนี่ย ที่คนเขาไม่เข้ากันนี่แหละครับ มักจะมีตัวซ่อนอยู่ เรามาดูกันนะครับ นะคิดว่า กัดเลยนะครับโดนปุ๊บกัดเลยนะครับ ชัดดูชัดดู มีหมุยครับมีหมุยเดี๋ยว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  เออนั่น ไหลครับ สู้ เอาแล้ว จะโดครับจะโด อือ บรรยากาศแม่สารนะครับแม่สาร นั่นเรือนักกัดนะเรือนักกัด ตอดนะครับของเอ็ดอยู่นู่นเอ็ดอยู่นู่นข้างบน โอ้เย็นแล้วนะครับตอนนี้ ดูบรรยากาศนะครับเขื่อนแม่สาร เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้าเอ็ดครับนี่ เสือเอ็ดนะครับ เป็นไงครับนะ
หกเจ็ดตัวครับ
โอ้โห
แวะตีจิบซะหน่อย
เต็มวัน ไอ้น้าเอ็ดแห่งครัวป้าน้อยนะครับอืม หกเจ็ดตัวเลยเหรอ
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs>
<laughs>
อยู่กันจนมืดเลยนะครับเดี๋ยวรอเสือต๊อดนะครับเสือต๊อดกับ เสือกัดอ่ามานู่นละอ่า
กำลังมาครับ
มันยังไม่เลิกกันอยู่นะฮะ
แหมไม้เดียว
ไอ้พวกเสือร้ายหมายแตก
<laughs> แหมไม้เดียว
<laughs> อันนี้เสือต๊อดนะครับอยู่หัวเรือนะวันนี้มากับ ไตกัดนะไตกัด <laughs>
ไปกัดพาเพลิน
ไตกัดพาเพลินนะ โอ้วันนี้มีทั้งคายักมีทั้งเรือยางนะครับอืม บรรยากาศชิลมากเลยนะวันนี้ปลารวมเท่าไหร่ครับนักกัดครับ
ประมาณสิบสี่สิบห้าตัวครับผม
โอ้โห ตกคนละหกเจ็ดตัวเนาะ
ครับผม
อืมนี่ผมก็พอพอได้นะวันนี้ครึ่งวันผมก็ได้หกได้เจ็ดเหมือนกันนะ
อัลลลละ ไม่ค่อยจะโม้เท่าไหร่เล
<laughs>
ย
นะฮะอันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นนะครับอ๋อก็ เย็นแล้วฮะอ่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะ เลิกกันแล้วนะฮะขออีกหนึ่งไม้ฮะ
แถมไม้เดียว
ขอบคุณทุกท่านได้ติดตามนะเดี๋ยวยังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปดูปลารวมของผมกันนะ ชมบรรยากาศไปก่อน
ถูกต้อง
โอ้โห
ตืดเดียว
เดี๋ยวเรามาชมปลารวมนะครับเสือร้ายหมายแตก อ่ะสามกล่องนะครับไหนดูซิ
อืมนี่กะ
นี่ <laughs> ปิดก่อนค่ะปิดก่อนเปิดทีละกล่อง ปิดก่อนปิดก่อนทีละกล่องทีละกล่องอ่าขอชมปลาลุงกัด กี่ตัว
ไม่รู้
โอ้ มีทั้งหลิมทั้งชะโดครับ
ประมาณสิบ
โอ้
เกินครับเกินสิบโอ้ย
หนึ่งกล่อง กล่องของเอ็ดกล่องของเอ็ด
แปดตัวครับของผม
โอ้ยใครมีน้ำมั้ง
โอ้โห
ใครมีน้ำเปล่ามั้ง
มีทั้งหลิมมีทั้งชะโดนะครับ
โอ้ย
มาดูครับผม อ่าครึ่งวันครึ่งวันครึ่งโหล
น้อยสุด น้อยสุด
นะฮะหกตัวโอ้แต่หลิมใช้ได้อยู่นะหลิมใช้ได้อยู่นะอ่า
มีน้ำเปล่าไหมครับเข้าตา
โอเคครับผมเสือร้ายหมายแตกนะฮะทริปถล่มช่อนแม่สารนะครับวันนี้ก็จบทริปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอันนี้เสือเอดเสือกัดแล้วก็เสือต๊อดนะครับอ่า ปลาอีกเยอะแยะมากมาย
รวมทั้งยี่สิบกว่าตัวเนาะ
<laughs> รวมก็ได้ได้ได้พอได้อยู่นะครับอ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ทันทีเลยที
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมเจอกันครับ
ผมผมจะเนี่ยวิดีโออ่ะ
เดี๋ยวตั้งติดเจอที่ป่าจะโป๊ะละ กินหน้านู้นกินหน้านู้น โอ้โหกินที่ไหนกินที่ไหน โอ้โห โอ้เห็นเห็นตัวเห็นตัว เห็นตัวเห็นตัว อันนี้อาชีพเห็นตัวของแท้ ดำปีเลยเห็นตัวเลย